รถที่หลายคนคิดว่าราคาสูง แต่ความต้องการของลูกค้าสูงกว่าราคากับเจ้า SUZUKI JIMNY มาแล้วจ้า ไปดูกัน เรามาดูกันที่ตัวรถ ตัวรถคันนี้เป็นปี 2023 ไมล์แค่ 10,000 นะครับผม มือเดียวป้ายแดง รูปทรงคลาสสิก ใครหาอยู่ไม่ควรพลาด เพราะป้ายแดงเนี่ย ยอดจองเนี่ยถล่มทลายมากๆนะครับสำหรับเจ้า SUZUKI JIMNY คันนี้ เดี๋ยวผมพาไปดูรอบๆว่าจะสวยขนาดไหน ดูกันที่ไฟหน้าก่อน ไฟหน้านี่คลาสสิกวงกลม มาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับผมดูคลาสสิกมากๆ มาพร้อมยางเต็ม ยางเต็มปี 2022 สีเดิมรอบคัน สีน้ำตาลหลังคาดำนะครับผมมาพร้อมโป่งล้อ สีดำดูหล่อๆ ไฟเลี้ยวหูกระจกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างว่าจะสวยขนาดไหน ไปเลย เรามาดูกันที่ภายใน ภายในนะครับกุญแจเป็นตัว keyless สามารถปลดล็อกได้เลย เปิดเข้ามานะครับ เบาะผ้าสภาพสวยมากๆ เดิมโรงงานนะครับ มาพร้อมเลขไมล์ 13,000 กิโลเมตรนะครับพวงมาลัย multifunction แอร์ออโต้ที่สำคัญนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้